ผมเข้ามาก็เดินหน้าปฏิรูป เพียงแต่ไม่บอกว่าปฏิรูป ผมมี นโยบายสำคัญก็บอกให้เขาฟังชัดเจนว่า ผมเข้ามาเพื่อทำให้ กองทัพทันสมัย ศักยภาพของกองทัพไม่ลดนะ ทันสมัยคือต้องแข็งแกร่ง ทหารเนี่ยอย่าไปคิดว่าจะแยกจาก ประชาชน กองทัพยุคใหม่ต้องได้ใจประชาชนด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่มีชื่อว่านายสุทินคลังแสง ซึ่งสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับการเมืองของประเทศไทย สืบเนื่องจากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเรือนที่ไม่ได้ควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย จนเจ้าตัวถึงขั้นเปรยออกมาเลยนะคะว่าไม่เคยคิดว่าตนเองจะมายืนอยู่ได้ตรงจุดนี้ค่ะ ถ้าเกิดไปดูเส้นทางชีวิตของนายสุทินคลังแสง การทำงานเริ่มต้นจากการเป็นครู หลังจากนั้นเป็นนักการศึกษา แล้วก้าวขึ้นมาเป็นนักการเมือง โดยลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกในปี 2544 ในนามของพรรคไทยรักไทย และหลังจากนั้นค่ะได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึง 5 สมัยติดต่อกัน ดังนั้นจึงผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองมากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกรณีของการยุบสภา กรณีของการยึดอำนาจ กรณีของการยุบพรรค รวมถึงการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง และช่วงระยะเวลาของการทำหน้าที่แน่นอนล่ะค่ะ เคยลุกขึ้นมายืนอภิปรายการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหลายครั้งหลายหน การมารับตำแหน่งในครั้งนี้จึงถือเป็นความท้าทายและถูกจับตามองเป็นอย่างมาก หลังจากที่ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ มีการประกาศไว้อย่างชัดเจนนะคะ ในการที่จะนำแม่ทัพในกอง 5 เหล่าให้ทำงานแบบนำการพัฒนานำการทหาร เพื่อที่จะลดความขัดแย้งและสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยและเปิดใจกันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสง นักการเมืองฝีปากกล้าอีกคนหนึ่ง ซึ่งได้รับฉายาว่าคลังแสงมหาสารคาม ว่าหลังจากนี้ต่อไปภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้ กองทัพจะได้รับการปฏิรูปแล้วเดินหน้าไปในทิศทางไหน แล้วในขณะเดียวกันเส้นทางทางการเมืองของสนามชัยหนึ่งคนนี้ต่อไปจะเป็นอย่างไร พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันกับ The Key ของเราค่ะ และในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันกับ The Key ของเราในวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ยัง ต้องถามว่ายังขนลุกอยู่ไหมคะเวลาได้ยินคนเรียกว่าบิ๊กทิน
ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวได้
ค่ะ
ก็เริ่มปกติ เริ่มปกติแต่ว่า ถามว่า ปกติ 100% ไหมก็ยังเขินๆอยู่แหละ
แล้วตอนแรกที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอาเข้าจริงๆเห็นหลายเวทีท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่เคยคิดเลย ว่าจะได้มายืนตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
ก็จริงๆไม่ใช่เพราะผมคนเดียวนะคิดว่าไม่ได้คิดนักการเมืองทุกคนที่เป็นพลเรือน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยมีใครคิดว่าตัวเองจะต้องมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
ค่ะ
ผมคิดว่าทุกคน
ค่ะ
ยกเว้นคนที่เขามียศเป็นทหารมาก่อนอาจจะคิด
อ่า ค่ะ แล้วพอได้จริงๆความรู้สึกเป็นยังไงอะคะ
ความรู้สึกก็หนึ่งตื่นเต้น
ค่ะ
สองก็ ท้าทายดี
ค่ะ
อยากทำ
แล้วคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องทำ1 2 3 4เอาไปว่าในวันแรกก่อนนะพอรู้ว่าต้องดำรงตำแหน่งสนามชัยหนึ่งเนี่ยได้ฉายาสนามชัยหนึ่งนี่คิดว่าจะทำอะไรบ้าง
ทำอะไรก็ได้ในเบื้องต้นให้ ทางกองทัพยอมรับ ทหารยอมรับเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเขายอมรับแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็น ปฐมบทที่จะทำงานได้
ค่ะ
แต่ถ้าเริ่มต้นโดยไม่ดีแล้วเนี่ย เราก็เชื่อว่าจะมีปัญหา เพราะนั้นก็เลยคิดว่า ทำไงให้เขายอมรับ
หนึ่งต้องได้รับการยอมรับ
<coughs> ถูกต้อง
แล้วมี2 3 4อีกไหมคะ
ก็2 3 4ก็คือต้องคิดนโยบายต้องศึกษานโยบายดีๆที่จะนำมาใช้
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรให้มากขึ้น
ค่ะหลายคนมองว่าการที่เลือกคุณสุทินคลังแสงมาดำรงตำแหน่งนี้เพราะต้องการจะ ลดภาพความแข็งกร้าวแล้วจะได้เชื่อมโยงกับกองทัพและเชื่อมโยงกับประชาชนได้มากขึ้น
ผมก็ไม่ได้ถามใครพรรคเขาส่งมาแต่สมมุติฐานนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีเหตุผลอยู่
ค่ะ
น่าจะมีเหตุผลเพราะว่า กองทัพที่ผ่านมา ก็อาจจะมีเฉพาะทหารถูกไหมฮะความเป็นทหารแล้วเติมรัฐมนตรีก็เป็นทหารอีกมันก็เลยดูออก แข็งๆหรือออกห่างจากประชาชนอยู่พอเอาพลเรือนไปบ้าง แกปอาจจะลดลง
ค่ะ
ความใกล้ชิด ประชาชนกับทหารโอเค ซอฟลงเลยคิด ผมเชื่อว่าพรรคเขาคิดอย่างนั้นอยู่
ค่ะแล้วพอมาทำหน้าที่จริงๆล่ะคะตอนนี้ก็ประมาณ2 เดือนแล้ว
ก็คิดว่า ก็เป็นไปตามสมมติฐานนั้นอยู่นะ ก็รู้สึกทำได้อยู่แบบนั้นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเวลาที่เหลือก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะคือวันแรกที่ก้าวเข้ารับตำแหน่งเนาะเห็นมีการพูดถึงเรื่องของนโยบายว่าพอมาดำรงตำแหน่งปุ๊บเนี่ยจะใช้การพัฒนานำการทหารเพื่อที่จะลดความขัดแย้งและสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยขยายความให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับ ต้องทบทวนภารกิจกันใหม่ เมื่อเดิมอาจจะคิดว่าทหารนี่มีหน้าที่เรื่องความมั่นคง ทางทหาร
ค่ะ
ก็พูดง่ายว่าทหารก็มีไว้รบ คิดอย่างนั้นนะเมื่อก่อนหน้าที่หลักคือรบ
อ่า
แต่ต่อไปนี้นี่ก็ต้องมาคุยกันว่าไอ้ความมั่นคงที่ทหารต้องรักษานะ
ค่ะ
มาจูนนิยามกันใหม่
ค่ะ
ความมั่นคงสมัยใหม่นี่มันคือความมั่นคงทาง ด้านอื่นๆด้วย
ค่ะ
ก็คือความมั่นคงก็คือต้องต่อสู้กับภัยคุกคามใหม่
อ่า
ภัยคุกคามที่ท้าทายต่อ ทหารและก็ทำลายความมั่นคงเราก็ ต้องมาคุยกันใหม่เช่น เรื่องสิ่งแวดล้อมก็ใช่ความขัดแย้งภายในประเทศก็ใช่
ค่ะ ค่ะ
โรคระบาดก็ใช่
ค่ะ
ยาเสพติดก็ใช่ และความยากจน
อืม
นี่ใช่หมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราจำกัดความ มั่นคงให้ตรงกัน
อืม
ทหารรับทราบซึ่งจริงๆเขาก็ทราบมาก่อนนะเขาก็รู้อยู่แล้วก็เรื่องภัยคุกคามใหม่ก็รู้แต่เราต้องไปตอกย้ำใหม่
ค่ะ ค่ะ
ผมเข้ามาเนี่ยจะพาท่าน โต้ต่อต้านกับภัยความมั่นคงเหล่านี้นะ
อืม
พอ รับรู้รับทราบตรงกันปั๊บ ทีนี้ ต่อต้านยังไงอ่ะ ก็คือการพัฒนา
ค่ะ
พัฒนาจึงมาก่อนรบ
ค่ะ
ถูกไหมครับจะสู้กับความยากจนก็ทหารต้องออกมาช่วยรัฐบาลในการ พัฒนาที่ดินของทางทหารที่มีก็เอาออกมาให้ประชาชนได้ทำ หรือไม่ก็เอามาเป็น infrastructure มาทำถนนหนทางบ่อน้ำเหมืองฝายหรือเขื่อน หรืออ่างเก็บน้ำให้ชาวบ้าน
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการต่อสู้กับภัยแล้งท่วม
อืม
ไอ้พวกนี้ขุดลอกถนนหนทางบ่อน้ำเหมืองฝาย
เรามีทหารพัฒนาอยู่แล้วเนาะ
เรามีทหารพัฒนามีทหารช่าง
ค่ะ
มีกองกิจการพลเรือน
ค่ะ
ทหารต้องบทบาทนี้ต้องเด่นชัดมากขึ้น ก็คือการพัฒนา จากเมื่อก่อนนี่เราอาจจะคิดว่าเตรียมไว้รบอย่างเดียวถูกไหม
ค่ะ
รบเพราะนั้นอันนั้นก็ถูกยามศึกวันนี้มันสงบอยู่เราก็พัฒนา
ใช่ สถานการณ์เปลี่ยนไปเนาะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้และต่อไปนี้ก็จะเห็นทหารออกมาทำกิจกรรมพัฒนามากขึ้น
คือพอฟังแบบนี้เรารู้สึกอุ่นใจเนาะ ว่าทหารเป็นทหารเพื่อประชาชนดูแลพี่น้องประชาชนในหลากหลายรูปแบบหลากหลายด้าน
ก็ทำได้แทบทุกอย่างนะ
ค่ะแต่ในอดีตที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับแหละ
ใช่
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีการพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ ท่านรัฐมนตรีมองยังไงคะ
ก็ ผมเข้ามาก็เดินหน้าปฏิรูป เพียงแต่ไม่บอกว่าปฏิรูป ไม่ประกาศโครมๆว่าจะปฏิรูปจะปฏิรูปไม่เอา
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเราวิธีนั้นมันจะทำให้ขวัญกำลังใจคนไม่ดี
อ๋อ
เราก็มาชวนเขาพัฒนากองทัพ
ค่ะ
ชวนเขาพัฒนา ชวนปรับปรุงด้านไหนบ้างอ่ะ ก็ ผมมี นโยบายสำคัญก็บอกให้เขาฟังชัดเจนว่า
ค่ะ
ผมเข้ามาเพื่อทำให้ กองทัพทันสมัย
อ่า
จะทำไงทันสมัย
ค่ะ
ทันสมัยด้านใดบ้างก็หลายด้าน
ค่ะ
หนึ่งด้านภารกิจ ต้องเข้มแข็งพร้อมปกป้องอธิปไตยรักษาเอกราชแล้วก็รักษาปกป้องผลประโยชน์ของชาตินี่ ก็คือศักยภาพของกองทัพไม่ลดนะ
อ่า
ทันสมัยคือต้องแข็งแกร่ง
ค่ะ
ขนาดทันสมัยด้านขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปปรับโครงสร้างปรับกำลังพลให้
ค่ะ ค่ะ
เล็กดีลดโต กระชับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของภารกิจ เปลี่ยนใหม่อย่างที่บอก ความมั่นคงไม่ใช่เฉพาะรบนะ ต่อไปนี้ภารกิจของเรามันหมายถึงพัฒนาด้วยช่วยชาวบ้านด้วย
ค่ะ
อะไรพวกนี้ก็คือ นี่คือปฏิรูปเลยนะ
อืม
แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีที่จะต้องนำเข้ามาใช้กับกองทัพ หนึ่ง บริหาร ออฟฟิศบริหารระบบบริหารกระทรวงทบวงเหล่าทัพ
ค่ะ
จะต้องเป็น e-office digital office
อืม
อันนี้ต้องอยู่นะ
ค่ะ
แล้วเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในยุทธการ การรบ ต่อไปนี้อาวุธยุทโธปกรณ์จะต้องปรับ ให้ทันสมัยเท่าเทียมกับเพื่อนบ้านทั่วโลก ผมถึงพูดว่ากองทัพไซเบอร์ รีบศึกษา เป็นไปได้มันจะต้องตั้งกองทัพไซเบอร์ก็ตั้ง
ค่ะ
อันนี้ก็คือปฏิรูป ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ปฏิรูปด้านหนึ่งที่สำคัญมากก็คือปฏิรูปวิธีคิด ทหารเนี่ยอย่าไปคิดว่าจะแยกจาก ประชาชน อย่าไปคิดว่าไม่แคร์ประชาชน เพราะนั้น กองทัพยุคใหม่ต้องได้ใจประชาชนด้วย ผมก็บอกทางกองทัพไปว่า กองทัพจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
เข้มแข็งสักปานใดนะ ถ้าประชาชนไม่ยอมรับและสนับสนุนนี่ อ่อนแอ
จะทำยังไงให้ได้ใจประชาชน
โอ้ก็อย่างพัฒนาอย่างอะไรพวกนี้มันก็ได้ใจแล้วนะถูกไหม
ค่ะ
ร่วมพัฒนาทุกด้าน เขาท่วมก็ไปช่วยเขา เขาขุดลอกถนนหนทางก็รถทหารพัฒนาก็ไป โรคระบาดก็ไป ทุกอย่างนี้ก็คือการเข้าสู่ประชาชน
ค่ะ
รวมทั้งซอฟต์พาวเวอร์ของกองทัพ ต้องถูกนำมาใช้
ค่ะ
ธรรมดาแล้วกองทัพโดย nature เราก็มัน hard power
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
พูดปังปัง พูดสไตล์ทหารหวานไม่เป็น
และซอฟต์พาวเวอร์ของกองทัพจะเป็นยังไงคะ
เยอะหนึ่งวิธีทำงานต่อไปนี้ทหารก็จะต้องประชาสัมพันธ์มากๆขึ้น ใช้วิธีการที่ พลเรือนเขาใช้บางเรื่องในการแก้ปัญหาไม่ใช้วิธีการทางการทหารอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นสื่อที่จะเข้าสู่ ชุมชน ทหารมีดนตรีทหารดุริยางค์ทหารวงทหารนักร้องทหาร ทหารหญิง
ค่ะ
สวยๆเยอะ ต่อไปเนี่ยอาจจะมีดนตรีทหารไปคุยชาวบ้าน ทหารทำมวยเยอะแยะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มวยไทยก็ซอฟต์พาวเวอร์ ทหารมีกีฬาเยอะแยะ นักกีฬาทหารทั้งนั้นที่ไปได้เหรียญทอง
ใช่
นักบอลก็สโมสรทหารเยอะแยะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ทัพบก ทหารอากาศสโมสรตั้งเยอะแยะ วอลเลย์บอลก็ทหารเต็ม นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่จะนำไป คุณไปหาช่องทางที่ไปใช้กับ เด็กเยาวชนกับชาวบ้าน มันก็เป็นเนื้อเดียวกันอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ปรับ paradigm ใหม่ ก็คือต่อไปนี้ต้องคิดใหม่ว่า ทหารกับชาวบ้านต้อง เป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
ทหารแข็งแรงประชาชนแข็งแรงได้ใจประชาชน
ค่ะ
อันนี้ผมว่าก็ไปได้
เอาเป็นว่าในช่วงแรกนี้แค่ฟังก็รู้สึกว่าได้ใจประชาชนแล้วแน่นอนนะคะสำหรับการพัฒนาที่จะนำการทหาร เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่ในเวลานี้จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าการพัฒนาที่ว่าจะนำการทหารได้อย่างไร แล้วจะได้ใจพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในเมื่อเป็นพลเรือนไม่ได้ควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยก็มีคำถามเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันว่าเป็นรัฐมนตรีที่ไม่มีเหล่าไม่มีรุ่น แล้วจะได้รับการยอมรับอย่างจริงใจและเต็มที่จริงหรือไม่ ในขณะเดียวกันอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นอีกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีพูดถึงกอรมนขึ้นมา ท่านรัฐมนตรีมีมุมมองมีแนวความคิดอย่างไร กอรมนจะยังคงอยู่หรือควรจะยุบเลิกไป พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าเด็กคีจะมาช่วยเราอันล็อกค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชม ร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 เพื่อที่จะลุ้นรับกระเป๋าที่ระลึกจากทางรายการค่ะ เพียงแค่ตอบคำถามเข้ามานะคะว่าคุณผู้ชมทราบหรือไม่นโยบายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ ประกาศเป็นนโยบายหลักในการบริหารงานคือข้อใด ระหว่างข้อ 1 การพัฒนานำการทหาร หรือข้อ 2 การทหารนำการเมือง ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ The Key ของเราในวันนี้พร้อมคำถามที่จะมาให้ท่านช่วย unlock นะคะ เรายังคงนั่งอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุทินคลังแสงค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เกริ่นไว้ก่อนที่จะพักการเข้ามาดำรงตำแหน่งแบบไม่มีเหล่าแล้วไม่มีรุ่นด้วยเอาเข้าจริงๆมันมีความท้าทายอะไรอีกบ้าง
อันนี้ผมว่ากลับเป็นจุดแข็งนะ
ค่ะ
จุดแข็งนะถ้าที่ผมไปพบกับกองทัพ ในอดีตก็จะมีรัฐมนตรีเป็นทหารรุ่นนั้น รุ่นนี้
ค่ะ
ก็อาจจะมี ไบแอส
อ๋อ
มีฉันมีพวก ถ้าทหารอากาศเป็นรัฐมนตรี อีกสองเหล่าสามเหล่าอาจจะคิดว่าไม่ใช่พวกเราเป็นทหารอากาศก็คงเป็นยุครุ่งโรจน์
อืม ค่ะ
รวมทั้งรุ่นทั้งเหล่าด้วย
ค่ะ
พอผมเข้ามานี่ไม่มีรุ่นไม่มีเหล่า ทุกคนเริ่มจากศูนย์เท่ากัน ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันหมด
อืม
แล้วรุ่น ผมไม่ใช่รัฐมนตรีถ้าผมเป็นรุ่นสมมติผมเป็นรุ่น8 รุ่น8ก็จะเฮโล
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
รุ่น25ก็อาจจะเฮอะไรเงี้ยแต่สุทินเข้ามาไม่มีใครเฮ ทุกคนมีความหวังหมด
ค่ะ
แล้วการตัดสินใจการ จัดเรื่องของ บุคลากรบริหารบุคลากรของผมก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมก็ไม่คิดถึงว่าจะต้องคนนั้นรุ่นนั้นรุ่นนี้ไม่ต้อง คนนี้ทหารอากาศไม่ต้องซึ่งอันนี้ผมว่า
ค่ะ
คนต้องการแบบนี้นะ
ค่ะ
คนต้องการความเป็นธรรม
ค่ะ
ต้องการเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่คิดว่าจะเป็นปมด้อย
ค่ะ
ไม่มีพวก
อืม
ผมว่าเป็นปมเด่นปมแข็งด้วย
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
ใช่
ของกองทัพ
ใช่
นะคะแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ทิ้งท้ายไว้อีกคำถามหนึ่งก่อนจะพักอะค่ะเรื่องกอรมนที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากความคิดแนวคิดของท่านรัฐมนตรีเป็นยังไงคะ
จริงๆถามรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย อาจจะตอบไม่ได้
เพราะ
เพราะเราไม่ใช่เป็นคนคุมนโยบายกรมนจริงเป็นของ นายก
ค่ะ
เป็นของรัฐบาลแต่กองทัพเป็นกลไกหลักเท่านั้นเอง กระทรวงกลาโหมเป็นกลไกหนึ่ง ที่ไปทำงานให้กับ รัฐบาล ภายใต้องค์กรคือกรมน เพราะนั้นเราไม่ได้คุมนโยบายนะ
ค่ะ
กลาโหมเนี่ยกลาโหมเป็นฝ่ายปฏิบัติ ก็จะมีบ้างก็คือผมเป็นรองประธาน รัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองประธาน
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยยุบไม่ยุบ นโยบายหลักของรัฐบาล จะถามผมในฐานะผู้ปฏิบัติก็พูดได้
ค่ะ
ระดับหนึ่งเราคิดว่ากรมนนี้ต้องมาทบทวน คำว่าทบทวนไม่ใช่ยุบนะ
ค่ะ
อาจจะยุบก็ได้ไม่ยุบก็ได้แต่ต้องทบทวน
ค่ะ ต้องทบทวนยังไงอะไรบ้าง
ต้องทบทวนหนึ่งภารกิจยังจำเป็นอยู่ไหมในยุคนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอง ขนาดหรือกำลังพล
ค่ะ
เหมาะไหม
ค่ะ
สมมุติว่าเราไปทบทวนแล้วพบว่า ภารกิจของกรมนนี้ไม่จำเป็นละ
ค่ะ
หรือจำเป็นน้อยลง
ค่ะ
ก็ปรับมาทำสักบางเรื่อง ถ้าน้อยลงก็ต้องปรับคนลดลง
อืม
คนเป็นกรมนก็ต้องลดลง
ค่ะ
แต่ถ้าไปทบทวนแล้วคิดว่าโอ้ภารกิจจำเป็น
ก็ต้องขยายได้
ภัยข้างหน้ายิ่งหนัก มาไม่รู้รูปแบบใหม่ ถ้าคิดว่าจำเป็นก็ต้องให้เขาอยู่ คนมันน้อยไปมามันน้อยก็ต้องเพิ่ม
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นไปได้สองทาง
ค่ะ
แต่ใช้คำว่าทบทวนดีที่สุด
แบบนี้ ความสัมพันธ์กับกองทัพเอาจริงๆนะคะท่านรัฐมนตรี มีการจับตามองมากเลยอะพอยุคของ พรรคแกนนำพรรคนี้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี จะอยู่ในวาระครบตำแหน่งหรือไม่จะมีการยึดอำนาจเกิดขึ้นอีกไหม ท่านรัฐมนตรีเคยมีโอกาสพูดคุยกันกับทหารไหมคะว่าจะให้เราบริหารประเทศยังไงถึงจะไม่มีการยึดอำนาจ เหมือนกับปี49เหมือนกับปี57แบบเนี้ย
พูดตรงๆไอ้นี่เป็นเรื่องของแสลงใจกันอยู่
ค่ะ
ก็ไม่คุยกันหรอก ก็พูดตรงๆกับทหารไม่คุยกันแต่มันคุยกันใน
ค่ะ
บริบทของภารกิจใหม่ ทบทวนภารกิจให้ทันสมัย
ค่ะ
ที่ผมมอบนโยบายก็คือความทันสมัย3 4 5 ด้านนี้
อ่ะ
ด้านหนึ่งคือภารกิจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ภารกิจของกองทัพ ต้องทำภารกิจที่ สู้กับภัยคุกคามใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ภารกิจใดที่นอกเหนือจากนี้ ทหารก็ไม่ควรทำนอกจากนี้ที่เราพูดก็คือทุกคนรู้กัน แล้วสิ่งที่ประชาชนเขาตำหนิ ผมก็บอก แล้วก็กองทัพหรือกลาโหมทำมาดี 99%
ค่ะ
เสียอยู่เปอร์เซ็นต์เดียว คือไปทำภารกิจที่ไม่ใช่ภารกิจ หายหมดเลย
ค่ะ
กองทัพขาดทุนเพราะภารกิจเดียว เราก็บอกกันคุยกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะอยู่ในใจประชาชน แล้วกองทัพเป็นที่ยอมรับ อะไรที่ไม่ใช่ภารกิจเราก็ไม่ควรทำ
ค่ะ
คุยกันสื่อสารแบบนี้เข้าใจกัน
ค่ะ
แล้วผมก็ดูว่า ก็พอจะรู้ เขาก็ไม่อยากทำ
อืม
ภารกิจเหล่านี้ไม่อยากทำหรอกเป็นเรื่องที่ไม่อยากพูดถึงด้วย
ทำไมคิดว่าเขาไม่อยากทำ
ทำไมที่คิดว่าเขาไม่อยากทำ เพราะเท่าที่คุยเขาก็สรุปบทเรียนนะ
ค่ะ
กองทัพที่ ถูกประชาชน ตำหนิหรือ ถูกทัศนคติที่ไม่ดีกับประชาชนเขาก็รู้ว่าเป็นเพราะเรื่อง นี้
ค่ะ เขาคิดเหมือนเราใช่ไหมท่านรัฐมนตรีว่าได้ไม่คุ้มเสีย
แน่นอนเขาก็คิดแบบนั้น ได้ไม่คุ้มเสีย
ค่ะ
เขาก็ไม่คิดอยากทำ
ค่ะ
แต่ว่า เราเองก็อีกฝ่ายหนึ่งคือมันตบมือข้างเดียวไม่ดัง
ค่ะ
เราเองก็คุยกันเองในฝ่ายการเมืองว่า รู้ว่าเขาไม่อยากทำเราก็ ขจัดเงื่อนไขทั้งหลายอย่าให้เอาไปอ้างได้ที่เจ้าบ้านก็ทุจริต
อ่า
แทรกแซง
ค่ะ
ก้าวล่วงสถาบัน
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านี้เราก็
ค่ะ
พยายามอย่าให้มันเกิด
ค่ะ
อย่าให้เขามองอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการป้องกันการยึดอำนาจก็ทำได้สองอย่าง ก็คือโดยกองทัพผมก็ต้องให้นโยบายแล้วก็ต้องจูนความคิดกันส่งสัญญาณเตือนภัยกันเอากองทัพเราเดินหน้าให้ทันสมัย
ค่ะ
ถ้าไปทำแบบนั้นมันล้าสมัย ส่วนพวกเราทางการเมืองทางประชาชนก็ ขจัดเงื่อนไข แต่ที่พูดไม่ได้โทษประชาชนนะ
ค่ะ
ก็ แม้เราไม่ผิด แม้เราไม่ผิด แต่เราก็ระมัดระวังอย่าให้เขาอ้างได้
อืม แล้วก็จริงๆเท่าที่เห็นตอนนี้ผู้นำกองทัพผู้นำเหล่าทัพเขามีความเข้าใจ สังคม ทั้งไทยและโลกที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือ ผู้นำเหล่าทัพรุ่นใหม่เนี่ยเขาความคิดใหม่นะ
ค่ะ
จากเดิมที่ผมรู้จักทหารเนี่ย เขาจะแบบนั้นแบบนี้ผมจะเข้ามาผมก็หนักใจเรื่องติดภาพ ทหารรุ่นเดิมรุ่นเก่า
ค่ะ
พอเข้ามาจริงๆแล้วเจอผบ.สูงสุดทลทบทอนี่ สัมผัสแล้วเขาเป็นคนความคิดใหม่ เป็นคนรุ่นใหม่คิดใหม่อยู่
ค่ะ
เราก็เชื่อมั่นได้ว่า น่าจะไม่เป็นแบบเก่า
สิ่งที่เขาคิดสอดคล้องกับสิ่งที่เราให้นโยบาย
ก็สอดคล้องกับนโยบายแล้วก็สอดคล้องกับสังคมไม่น้อย
ค่ะ และ กองทัพเองจะเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคง ยังไงบ้าง
ความมั่นคงทาง
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและอื่นๆ
ก็อย่างที่บอก เอาง่ายๆสักเรื่องหนึ่ง วันนี้รัฐบาลต้องการฟื้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ต้องการฟื้นเศรษฐกิจต้องการ เม็ดเงินเข้ามาสู่ระบบ เพื่อกระตุ้น คือหาเงิน
ค่ะ
รัฐบาลต้องหาเงิน กองทัพช่วยได้ หนึ่ง เราก็ผมมีนโยบายคือ อาวุธก็ซื้อเท่าที่จำเป็นมันก็ช่วยประหยัดแต่ถ้าจำเป็นต้องซื้อ ให้ดูอุตสาหกรรมภายในประเทศก่อน เรามีบริษัทอาวุธในประเทศไทยเยอะ ก็ซื้อข้างในเนี่ย ถ้าซื้อข้างในก็แน่นอนก็ประหยัดไม่ให้เงินไหลออก
อืม
เหมือนในอดีต
ค่ะ
นี่ประหยัด ไม่พอ ผมให้นโยบายกำลังจะอัพกันครั้งใหญ่ก็คือ ยกระดับอุตสาหกรรมอาวุธในประเทศ ที่กองทัพทำกับเอกชนอยู่หลายเลยหลายหลายบริษัท เรามีสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
ค่ะ
พวกนี้ก็วิจัยเพื่อสร้างยุทโธปกรณ์ ร่วมกับเอกชน ถ้าเรามาอัพพวกนี้ได้คือขายให้พวกเราเอง แล้วก็ส่งขายข้างนอก ถ้าส่งขายข้างนอกได้โอ้นำเงินเข้ามาประเทศเยอะเพราะอาวุธมันแพง
ค่ะ
ขายข้าว หมื่นตัน อาจจะไม่สู้รถถัง 100-200 คันไม่ได้เลย ถูกไหมราคามันแพง
จริงค่ะ
เพราะนั้นกองทัพนี่หาเงินเข้าประเทศได้เอางี้ดีกว่า
เท่าที่นั่งพูดคุยกันกับท่านรัฐมนตรีมานี่เราจะเห็นว่าสิ่งที่ให้นโยบายไปเรื่องของการพัฒนานำการทหารถ้าเกิดพัฒนาในทุกรูปแบบที่บอกไว้ที่ให้นโยบายไว้นั่นก็คือการปฏิรูปกองทัพนั่นแหละ
นั่นแหละคือปฏิรูปแต่ ผมอาจจะไม่บอกว่า ปฏิรูปปฏิรูปโครมครามโครมคราม
ค่ะ
เราไม่พูดก็ได้แต่เราทำไปเถอะ
ค่ะ
พอทำจบแล้วคุณจะรู้ว่าผมปฏิรูปเอง
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะท่านรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์กันอย่างที่บอกไว้ค่ะคุณผู้ชมขาแนวนโยบายที่มอบไว้เนี่ยหลังจากนี้ต่อไปก็ต้องรอดูอยู่ละว่าแนวทางในการปฏิบัติจะออกผลมาอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้อยากจะให้เป็นหรือเปล่าต้องรอดูกันด้วยว่า
ดีไหม ครับ
Quick Win 100 วันผ่านไปจะเป็นอย่างไรบ้างต้องตามกันต่อนะคะว่ากองทัพรวมถึงกระทรวงกลาโหมจะสามารถมานั่งในใจของพี่น้องประชาชนได้หรือไม่วันนี้หมดเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาบอกเราผ่านทาง Inbox Page Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 ได้ค่ะว่าอยากจะให้เราไปสัมภาษณ์ในประเด็นไหนกับใครบ้าง 10 ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยนะคะวันนี้ท่านรัฐมนตรีสุทินคลังแสงดิฉันณัชชาวีวานิสุรางและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ